ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะเมื่อวานไม่ได้ลง YouTube นะคะทุกคนไปตามตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อวานได้ประมาณนี้นะทุกคน อันที่ลงเพจ มาวันนี้ จะมาเริ่มทำ YouTube แบบจริงจังแล้วทุกคนมา วันนี้วิ่งรูดอะไร ไป วิ่งรูด3 39นั่นเองนะคะ ถ้าใครไปแต่3กับ9ก็32 36 39 92 95 98ซื้อ92อย่าลืมซื้อ62นะคะ32 36 39 92 95 98อย่าลืมซื้อ92นะถ้าใครไปเท่านี้นะคะ เราบอกทั้งปกติ VIP เลยนะคะแบบกิจพิปกติ VIP 4หน่อยไปในคลิปเดียวเลยนะคะ แล้วก็ ไปตัวเจาะเลยนะคะ เจาะอะไร3918นะคะ เราจะวินแบบ ไปได้หลายแบบนะทุกคน37 17นะคะ จะใส่1ดีไหมทุกคน นี่แล้วก็ มี29ต้องมี26มี26ต้องมี29นะทุกคน26ไปเลยนะคะ92ตรงนี้แล้วไงก็จะมี26กันไว้นะคะ แล้วก็23นะ แล้วก็12นะคะแล้วก็43นะคะ43 20นะคะ40 09กัน06ไว้นิดนึงนะคะ นะคะประมาณนี้ แล้วก็3ตัว1 2 3มงคล 230นะคะ230นะ แล้วก็ วันนี้เด่นนะคะเด่นทุกวันพฤหัสก็คือ468นะทุกคน468นั่นเองนะคะ468นะ เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะเดี๋ยวจะเน้นให้นะเนี่ยอะไรดี เน้น นะคะ อันนี้คือตัวเน้นของเรานะ วิน เขาเรียกว่าอะไรนะวิน5ตัวได้แล้วก็วิน4ตัวได้นะคะวิน5ตัวได้วิน4ตัวได้เลยนะคะ ปากกาเหลืองๆนี่ก็คือเน้นเลยนะคะปากกาเหลืองๆก็คือเน้นเลยนะคะเน้น เลยเน้นเลยนะ อยากให้ใส่1เข้าไปนะไม่เป็นไร นี่นะคะนี่นะคะนี่คือเน้นนะทุกคนเน้นนะคะเด่น468นะคะเด่น468ถ้าจะให้แยกเด่นมันก็เยอะเกินไปนะทุกคนสามารถวินได้เลยนะคะสามารถวินได้นะคะสำหรับเด่นนะ เด่น468ถ้าเจาะเด่นต่างหากนะคะถ้าไม่เกี่ยวกับอันนี้นะไม่เกี่ยวกับอันนี้นะคะค่าเด่นตรงนี้นะคะ40 43 47นะคะ62 65 69 40 43 47 62 65 69 8ก็81 84 87นะ ถ้าสำหรับตัวเด่นนะ81 84 87 62 65 69 40 43 47สำหรับเด่นนะคะถ้าใครจะแยกเด่นนะถ้าไม่แยกก็วินกันไปเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับ4น้อยนะคะเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP เลยนะคะ นะคะประมาณนี้ก็พยายามที่จริงอยากจะมาลงหุ้นให้ด้วยนะแต่เราไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยนะคะประมาณนี้เลยนะ นี่เลยนะคะนี่เลยนะคะ468นะคะเด่นอันนี้ก็ถ้าใครจะไปวิ่งรูดนะ3 2 3 6 3 9 9 2 9 5 9 8 3 2 3 6 3 9 9 2 9 5 9 8ซื้อ92อย่าลืมซื้อ62นะคะประมาณนี้แหละแค่นี้เลยนะคะทุกคนเอาจริงๆนะคะวินได้ วิน6วิน5ตัวได้วิน4ตัวก็ได้นะคะปากกาเหลืองก็คือเน้นเลยนะคะสำหรับ4หน่อยกิจพี่ปกติ VIP นะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ